พ่อครับทำไมกับข้าววันนี้มันมีแต่สับปะรดล่ะครับ
อ้าวไม่ชอบเหรอเพื่อนพ่อเขาส่งมาให้น่ะนี่มีอีกตั้ง2 เข่งนะ
โห คุณลุงเขาไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วเหรอครับเขาถึงส่งมาให้พ่อเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อเขาส่งไปให้เพื่อนทุกคนแหละลูกพอดีปีนี้สับปะรดมันล้นตลาดน่ะเขาขายไม่ได้เลยเครียดมาก แล้วก็ไม่ได้ปลูกอย่างอื่นด้วยปลูกแต่สับปะรดอย่างเดียว
น่าจะบอกให้เพื่อนลองศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ ทฤษฎีนี้เป็นการใช้พื้นที่ทำกินแบบผสมผสานปลูกพืชหลายชนิดและเลี้ยงสัตว์ไปพร้อมกันไปด้วยอย่างน้อยยามคับขันก็พอเลี้ยงตัวเองได้นะ
ดีมากเลยนะคะ เอานี่สับปะรดลอยแก้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับแม่
งั้นแก่นแก้วเอาหน่อยไหม
ผมไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว
หนูขอไปด้วยนะคะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
งั้นปู่ซัดเองกันละกัน
นี่เราหนีไปดูเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ปู่เล่ากันดีไหม
ไปไหนก็ได้ไม่งั้นฉันได้ท้องแตกตายเพราะสับปะรดแน่ๆ
ไร่สับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พุทธศักราช 2541
โอ้ย ทำไมป้ายถึงมาวางอยู่แบบนี้ล่ะ
ก็ไร่แถวนี้มันเจ๊งหมดแล้วนะสิ ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ก็เจ๊งทุกราย แต่ไร่เนี้ยหนักสุดเจ๊งจนตานนท์แกเพี้ยนไปเลยได้ยินว่าไปลองทฤษฎีใหม่อะไรก็ไม่รู้เพี้ยนไปหมด
เพี้ยนเหรอ เข้ามาดูไหมล่ะจะได้รู้ว่าข้าทำอะไร
แกทำอะไรของแกเนี่ยทำไมมีอะไรเต็มไปหมด
ก็เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงไง ท่านให้แบ่งที่ดินทำกินเป็นส่วนๆทำนา 30% ทำไร่ 30% บ่อน้ำอีก 30% แล้วอีก 10% ก็เป็นบ้านกับที่เลี้ยงหมูหมากาไก่
เอ้ยแบบนี้มันจะดีจริงล่ะ
แล้วไอ้ที่ปลูกกันอยู่อย่างเดียวน่ะมันดีแล้วไหมล่ะ พอสับปะรดล้นตลาดก็เจ๊งกันหมด นี่แกดู มีทั้งข้าวทั้งไก่ทั้งปลาผักผลไม้มีหมด หลักๆก็เอาไว้กินกันเองก่อนถ้าเหลือก็ค่อยเอาไปขายอันนั้นขายไม่ได้อันนี้ก็ยังขายได้ลดความเสี่ยงด้วยแบบนี้มันถึงจะยั่งยืน
อ๋อเกษตรทฤษฎีใหม่มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ตานนท์สอนข้าบ้างได้ไหมวะ
ได้สิวะ แล้วแกมาทำด้วยก็ดีเลยเพราะทฤษฎีใหม่ของในหลวงมี3ขั้นนะขั้นต้นคือแต่ละคนทำอย่างข้านี่ไงและพอแกกับคนอื่นๆมาทำด้วยกันเราก็จะเข้าสู่ขั้นกลางคือการรวมกลุ่มกันในชุมชนพอชุมชนเราแข็งแรงก็จะเข้าสู่ขั้นก้าวหน้าคือการส่งผลผลิตออกภายนอกทีนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงพวกเราก็อยู่รอด
เอาตกลงข้าเอาด้วย แต่ว่าข้าขอเริ่มจากการขอไข่ไก่เองไปทอดให้ลูกเมียกินสัก 2-3 ฟองได้ไหมวะ
<laughs> จะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปเลย
เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวข้าก็เก็บหมดเล้าเลยนะ
<laughs> ไปเลยไปเลือกเลยจะจับปลาไปด้วยไหมล่ะ แล้วก็เด็ดพริกเด็ดมะนาวไปทำน้ำจิ้มด้วย มา
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยการแบ่งที่ทำกินแบบผสมผสานปลูกพืชหลายๆชนิดแล้วเลี้ยงสัตว์ไปพร้อมๆกันด้วยอย่างน้อยเวลาคับขันก็พึ่งตัวเองได้
คลื่นที่ปู่ชอบมากที่สุดก็คือวิทยุอสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะแถมเวลาเกิดโรคร้ายแรงหรือภัยพิบัติท่านก็ใช้วิทยุนี่แหละช่วยเหลือประชาชน
สงสัยใช่ไหมว่าท่านใช้วิทยุช่วยประชาชนได้ยังไง
แม่แม่แม่
ทั้งบ้านทั้งโรงเรียนก็พังเม็ดอาหารก็ไม่มีอีกกินแล้วเราอีกอยู่กันเปลือพ่อ